บอกแล้ว แม่มันเอาผัวฝรั่งกู
ลงทีปากแบนครับ
เดินจกกระเป๋ากวนตีนแต่น้อยแต่มึง อ่ะถือ <laughs> ชื่ออะไร
น้องเบียร์
ฮะ
น้องเบียร์
มาทำไม
อะไรละแก
นะ มีพ่อแม่ไหม
นี่
ใครพ่อมึง
มึงนั่นแหละ
แล้วแม่มึงล่ะ
มึงนั่นแหละ
นั่นแน่พูดได้ยังคือ ก็มึงนั่นแหละ เริ่มจองหอมแต่หน่อยแล้วกูกินตับ
กินตีนก็ได้นะ
แม่กินตีนกูด้วยไหมจงหอมแต่น้องมึง ตัวขนาดนี้ยังปะนี่ ใหญ่ขึ้นมึงนี่ป้าด จะได้คืนไหมเนี่ย วันนี้ไม่ได้รางวัลดอกดูแล้ว เนาะ เด็กน้อยเล่นขำขำพอแกปัดฉันไม่ห่วงดอกเรื่องรางวัล นั่นเด็กเพราะว่าคุยกับเจ้าภาพแล้วตอนแรกเขาก็จะไม่เอาดอกลิเก นั่นเด็กเขาเลยจักตัดสินใจไงบอกว่าไม่จะไม่เอาแล้วก็โอ้ยอยาก นั่นก็เขาเรียกร้องก็เลยหามาให้เขาดูเฉยๆก็พวกแกก็ดูเฉยๆจริงน่ะเนาะ ขนาดเด็กน้อยเล่นขำเป็นบาทหนึ่งยังไม่ได้ป้า คือเจ้าภาพที่ใช้นามสกุลประหยัดทรัพย์นี้ เคยไปเล่นที่หนึ่งแล้วเหรอป้าดพี่ไม้ ดูทรงน่ะเจ้าภาพชื่อพ่อเพชร ผู้หญิงชื่อแม่ทอง โอ้ยลูกสาวได้ผัวฝรั่งลิเกเล่นกันขี้แตกขี้เต็น นั่นแล้วมันขึ้นไม่ได้จักบาท แล้วไปดูรายชื่อโอ้นามสกุลมันคัดก็ชื่อ พ่อเพชรแม่ทองนามสกุลประหยัดทรัพย์วะ วันนี้ลิเกดีอยู่ดอกไม่มีรางวัลมากวนใจกูเลย บัตรมาคืนนี่ไม่เป็นตาเหรียญเลย นั่นเด็กออกฉากไหนก็ได้ที่ละทุ่งเดินเดียวให้แต่รางวัลลิเก วันนี้คือจะไปลุยลุยลุยแล้ว เจ้าภาพก็จ่ายตังค์แล้วไม่เคยร่ำลีร่ำไรเจ้าภาพงานนี่จ่ายมาแล้วเรา50,000บอกว่าคนเมดก็เลิกเด้อ เจ้าภาพก็นี่เขาเรียกว่าทำบุญถ้าเมดมันต้องเลิกคนไหนจริงว่างใจก็ เฮ้ย โอ้มึงเนี่ย
โอ้ยอุ้มลูกก็อุ้มดีๆหน่อยสิเป็ดเอ้ย
เอาก็ลูกกู นี่คือตัวอย่างที่ดีนั่งกันตั้ง200-300 คนมีน้ำใจอยู่สองคนโน้ เอาเบอร์โทรศัพท์นะพูดนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พูดที่พูด พูดครับ พูด
เบอร์พ่อกูไหม
พูดชัดๆตบ
ไอ้นี่จะตบลูกตัวเองเลย
ให้ลูกค้าเอาน้องพี่ ถังให้พ่อมึงเดี๋ยวกูพัวอยู่มึง อะไรเอฟมา ใช่ลูกเป็นเครื่องมือเว้ย มาไปยืนใกล้ไฟเดี๋ยวก็หำซุกแล้ว ไฟมูนี่ก็ร้อนเนาะ ขากูก็หักตั้งแต่วันเล่นบ้านไหนนี้ วังไซ ลงไป ลงมาเลยนะ หนูมารับลูกของยัง หน้าตาดีหน้าตาคือเมียกูจะมา ไปรับแล้วก็ส่งคืนนะเด้อ พี่เดินเก็บให้หมดเลย เดินไปมึงจะไปไหน เดินมานี่ ขนาดเด็กน้อยลงก็เลยไม่มีใครให้งูเอางู นั่นก็เลยไม่ส่งคืนหรอกแม่ โอ้ย เดี๋ยวแล้วก็ไฟช็อตตายทั้งพ่อทั้งลูกซะ
โอ้ยไอ้นี่เอาลูกเป็นเครื่องมือหากินจริงๆ